ครับถ่ายให้เบิ่งครับนี่ออกทงออกทามากครับนี่ โอ้ยงามหลายผักขี้เหล็กตัวนี่งามอีหลีพี่น้องครับ โอ้ยผู้อยู่ทางไกลเห็นแล้วก็คิดฮอดกันเด้อพี่น้องนี่แหละครับอืมโอ้บรรยากาศดีครับ โอ้พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง นี่ เนี่ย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  อาหารมันโดยมากเป็นตัวใดคุณตา พืชนี่ พืชผักเกษตรหญ้าเครือพะนะพี่น้องแต่ว่าเขาด้านหลังปล่อยมามันก็บ่กินเด้อ อีสานเฮานี่ก็เลี้ยงหลายเลี้ยงหลายเลยเนาะครับเนาะ ครับเลี้ยงหลายแล้วครับ ครับเลี้ยงหลายเจ้าแล้วครับอีสานเฮาก็ได้ อาหารเป็นพวกอาหารหัวอาหารจังซี่มีบ่ครับเป็น หัวอาหารแพะบ่ครับอ๋อพี่น้องครับหัวอาหารแพะพะนะ ครับ สำหรับเลี้ยงคันเฮามื้อใดเฮาบ่ได้ออกหาอาหารหรือปล่อยออกมาก็เลี้ยงเป็นหัวอาหารเนาะโอ้บดยาให้พะนะพี่น้องครับนี่ คุณตาเพิ่นเลี้ยงไว้ นี่ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะ โอ้นี่โอ้ อ่ะจักขวบละตานี่จักขวบละ ซื้อเข้ามาบ่ตา ถึงสามปีบ่นี่ อันนี้ประมาณจัก เตี้ยประมาณสองปีบ่ถึงเนาะปีกว่าเนาะ แต่ว่าจังซี่ล่ะครับนี่ตัวนี้ นี่นี่นี่ตัว บ่พอสองเดือนพะนะพี่น้อง นั่นละนั่นละ อืม พี่น้อง ก็ยังว่าสิได้เฮ็ดงานกันจักครึ่งมื้อบ่นี่ผม
ฝนก็สิตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังพากันตัดไม้กฐินอยู่นี่
โอ้ปลาขึ้นหลายครับปลาลูกคอก สิบืนไปอีกจักหน่อย แม่นบ่เป็นโฟวินก็ ก็สิลองเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยแฉะปานใดฝนตกฝนห่ำปานใดก็บ่ได้หยุดเด้อพี่น้อง ออนซอนของดีผู้บ่าวขี้คร้านมื้อนี้ พาพี่ชาย อืมอ้ายสุดหล่อของผมนี่ล่ะ เป็นนางเอกก็ได้เป็นพระเอกก็ได้ มื้อนี้ออกหาตัดต้นกฐินไปเป็นเสาสะแลนพี่น้อง
แลมโบ้ครับพี่น้อง ครับผม นี่
มาหาไม้ไปเฮ็ดเสาสะแลน กางเอาไว้เพาะชำชาฮกเกี้ยนพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็มาเห็นเพิ่นเลี้ยงแพะ อยู่กลางทุ่งนาพอดีพี่น้องเลยถ่ายทำให้เบิ่ง โอ้เป็นที่น่ารักได้ทีเดียวครับ พายุเข้ามาหลายมื้อแล้วพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับเส้นทางกลับบ้านกับพี่น้อง ครับ อ่าได้พอสมควรแล้วล่ะเสาไม้กฐินก็ได้สิได้อำลาพาจากพี่น้องชายชนคนขี้ฮ้ายลูกชายกลางขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ